เอ้ยเจ้าสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ ตอนนี้ผมแลนเซลอตสำหรับวันนี้นะฮะก็มีข้อมูลหลุดจากนักขุดไฟล์นะฮะที่เขาไปขุดเจอในไฟล์เกมของ Apex Legends นั่นเองนะฮะซึ่งข้อมูลที่เขาได้ไปขุดเจอนะฮะก็เป็นข้อมูลของตัวละครตัวใหม่นะฮะซึ่งหลายๆคนเนี่ยน่าจะคาดไม่ถึงและรวมถึงผมด้วยนะโอเคครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าข้อมูลหลุดของตัวละครตัวใหม่นี้มันคือตัวอะไรกันไปชมกันเลยครับ Let's go โอเคครับ อย่างแรกก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าข้อมูลอันนี้นะครับได้มาจากนักขุดไฟล์ที่มีชื่อว่า Shrugtal อีกแล้วนะครับ ผมได้นำข้อมูลที่เขาขุดไฟล์มานำเสนอบ่อยมากนะฮะ ซึ่งถ้าใครสนใจติดตามการขุดไฟล์เกม Apex Legends ของ Shrugtal นะครับ ผมจะแปะลิงก์ Twitter ของเขาไว้ใต้ description นะครับ ก็สามารถคลิกลิงก์เข้าไปติดตามการขุดไฟล์ของเขาได้เลย ก็หลังจากที่เนื้อเรื่อง quest ภายในซีซั่นห้าได้จบลงเมื่อไม่นานมานี้นะครับ ภายใน quest เนื้อเรื่องตอนสุดท้ายนะฮะ เราก็ได้คืนชีพ Ash นะครับ ที่เป็น Simulacrum Pilot ขึ้นมานะฮะ ซึ่งคุณผู้ชมหลายๆคนแล้วก็รวมถึงผมด้วยนะฮะ ก็ได้สันนิษฐานว่า Ash เนี่ยน่าจะเป็นตัวละครตัวใหม่ในซีซั่นถัดไป แต่ว่าข้อมูลที่นักขุดไฟล์ Shrugtal เขาไปขุดเจอเกี่ยวกับตัวละครตัวใหม่มันกลับไม่ใช่ข้อมูลของ Ash นี่สินะครับ แล้วมันคือของตัวอะไรกัน โดยข้อมูลของตัวละครตัวใหม่ที่ Shrugtal เขาได้ไปขุดเจอนะฮะ มันมีชื่อว่า Nova อย่างที่คุณได้เห็นในภาพนะครับ ซึ่งเป็นภาพที่ Shrugtal เนี่ยเขาไปขุดเจอนะฮะ ซึ่งเป็นภาพของ Nova นั่นเอง โดยตัวละคร Nova ตัวนี้นะครับ เป็นมนุษย์ผู้หญิงนะฮะ ไม่ใช่เป็น Simulacrum แต่อย่างใดนะ และนอกจากที่ Shrugtal เนี่ยจะขุดเจอรูปของ Nova แล้วนะครับ ก็ยังได้เจอข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับ Nova นะครับ ที่ถูกเพิ่มเข้าไปในไฟล์เกมอีกด้วย คราวนี้เราลองมาดูข้อมูลของ Nova ที่ถูกเพิ่มเข้าไปในไฟล์เกมกันดีกว่านะฮะ โดยข้อมูลของ Nova ที่ถูกเพิ่มเข้าไปในไฟล์เกมอย่างแรกเลยนะครับ ก็เป็นข้อมูลของแอนิเมชันนั่นเองนะฮะ ซึ่งจากภาพเนี่ยจะเห็นได้ว่าจะมีชื่อไฟล์แอนิเมชันของตัวละครเก่าๆอยู่ทุกตัวเลยนะ และจุดที่น่าสนใจก็คือได้มีชื่อไฟล์แอนิเมชันของตัวละครที่ชื่อว่า Nova นะฮะ อย่างที่ผมได้บอกไปนั้นถูกเพิ่มเข้ามาด้วย ซึ่งมันก็น่าแปลกใจนะครับที่ล่าสุดเนี่ยเราได้เห็นจากใน quest นะครับว่าเขาได้คืนชีพ Ash ขึ้นมานะครับ และเราก็คิดว่า Ash เนี่ยน่าจะเป็นตัวละครถัดไปนั่นเองนะฮะ แต่ว่าชื่อของ Ash เนี่ยกลับไม่ได้ถูกเพิ่มเข้ามาในไฟล์แอนิเมชันเหมือนกับ Nova นะ แล้วถ้า Ash ไม่ใช่ตัวละครตัวถัดไปจริงๆเนี่ยแล้วเขามีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับเกมกันล่ะ อันนี้ก็น่าคิดเหมือนกันนะครับ แล้วก็ข้อมูลถัดไปของ Nova ที่ถูกเพิ่มเข้ามาในไฟล์เกมนะฮะ นั่นก็คือข้อมูลของ Movement Nova นั่นเอง ซึ่งไฟล์ของ Movement Nova นะครับ ก็จะมีตั้งแต่การย่อนะครับ การตกลงมาจากที่สูงนะครับ แล้วก็อันล่างสุดนี้นะครับ นั่นก็คือ Wall Run นะฮะ ซึ่งไอ้ Movement Wall Run เนี่ย ถ้าใครเป็นสาวกหรือเล่นเกม Titanfall มาก่อนก็น่าจะรู้นะครับว่าการวิ่งไต่กำแพงเนี่ย มันคือ Movement Basic พื้นฐานของเกม Titanfall เลย ซึ่งการที่ข้อมูล Movement ของตัวละคร Nova นั้นมี Wall Run อยู่ด้วยเนี่ย ก็อาจจะเป็นไปได้ว่า Nova นะฮะมีความสามารถในการวิ่งไต่กำแพงเหมือนกับ Titanfall อย่างนั้นเหรอ ซึ่งถ้าตัวละคร Nova มีความสามารถในการวิ่งไต่กำแพงจริงเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นตัวละครที่น่าสนใจและมีความสามารถที่ค่อนข้างโกงเลยทีเดียว อย่างไรก็แล้วแต่นะฮะ ข้อมูลทั้งหมดทั้งมวลที่ผมได้นำเสนอมานี้นะฮะ ก็เป็นข้อมูลจากการขุดไฟล์ของนักขุดไฟล์ Shrugtal นะครับ ซึ่งเราก็รู้ดีอยู่แล้วนะว่าค่าย Respawn เนี่ย เขาเก่งเรื่องสับขาหลอกนะครับ เขาอาจจะใส่ไฟล์ข้อมูลของ Nova เข้าไปเพื่อที่จะหลอกนักขุดไฟล์ก็เป็นได้นะฮะแต่ในทางกลับกันนะครับ ตอนซีซั่นสี่นะครับผมก็ได้มีภาพหลุดของ Loba ออกมานะฮะ ซึ่งเป็นภาพหลุดที่นักขุดไฟล์ไปขุดเจอด้วยเช่นกัน และพอมาในซีซั่นห้านะฮะ Loba ก็กลายเป็นตัวละครตัวใหม่จริงๆ และก็หน้าตาเหมือนกับภาพที่เขาขุดเจอตอนแรกเป๊ะเลย ซึ่งข้อมูลที่ผมนำเสนอไปเกี่ยวกับ Nova นี้นะครับ ก็เป็นข้อมูลเพียงเล็กน้อยๆนะครับผมซึ่งในเรื่องของ skill ของเธอเนี่ยเราก็ยังไม่รู้แน่ชัดนะครับ แต่ก็อย่างที่เราได้เห็นในข้อมูล movement ของเธอนะฮะว่าเธอเนี่ยมีข้อมูลของการ wall run นะฮะหรือว่าการวิ่งไต่กำแพงอยู่ด้วย ซึ่งต้องบอกว่าอันเนี้ยเป็นจุดที่น่าสนใจมากเลยทีเดียว ซึ่งถ้ามีข้อมูลเกี่ยวกับ skill หรือว่าอะไรต่างๆของเธอเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ภายหลังนะฮะ แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ คิดเห็นยังไงเกี่ยวกับข้อมูลตัวละครใหม่อย่าง Nova ก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะฮะ และก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
Okay, hold up, wait a minute, all good just a week ago. Crew at my house, and we party every weekend. So on the radio, that's my favorite song. Make me bounce around like I don't know, like I won't be here long. Now the thrill is gone, got no patience, cause I'm not a doctor. Go, why is you lying?